บรรยากาศท้องฟ้าช่วงเย็นๆครับ สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนอีกเช่นเคยครับ วันนี้มารายงานตัวในช่วงเย็นๆครับ เป็นบรรยากาศช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ <laughs> หรือว่าห้าโมงเย็นนั่นแหละครับ หลังเลิกงานครับ ฝนไม่ตกครับวันนี้ ก็เว้นมาได้น่าจะ สองสาม วันแล้วครับ พื้นดินก็เริ่มจะแห้ง ผมสังเกตเห็นมะม่วงครับ ไหน <laughs> นี่ครับ โดนหนูหรือว่ากระรอกเจาะก็ไม่รู้ครับ ขนาดยังไม่สุกครับ ยังเป็นมะม่วงดิบก็ยังโดน โดนแทะครับ พื้นดินก็เริ่มแห้งครับ ก็ดีครับ ผมก็ได้เข้ามาทำความสะอาดสวนไว้เรียบร้อยครับ ถึงฝนจะตกลงมาอีกทีก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าหญ้าก็คงจะงอกงามเขียวเร็วกว่าปกติครับ ถ้าฝนตกลงมา <laughs> ก็จะเริ่มเหนื่อยอีกรอบครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ทำความสะอาดจัดวางให้เป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะกว่าเดิมครับ ก็คงไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ แค่มาตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆภายในสวนครับ ส่วนหญ้าที่ตัดก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ เราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักครับ เอาไว้ใส่ต้นไม้ภายในสวนนี่แหละครับ ไก่ก็มารอครับ <laughs> ได้เวลาอาหารวันนี้ผมเลิกงานมาก็ไม่ได้ทะเลถลายครับ ก็มาตามเวลาปกติครับ ถึงบ้านก็ประมาณ ห้าโมงกว่าๆครับ ห้าโมงครึ่งประมาณนี้ครับ กว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าทำนู่นทำนี่ธุระส่วนตัวนิดหน่อยก็ประมาณเกือบจะหกโมงเย็นนั่นแหละครับ แต่ว่าก็ยังไม่มืดครับ ไก่ก็ยังรออยู่ครับ รอกิน ก็ไม่รู้ว่าใครเอาข้าวมาให้กินหรือยัง เดี๋ยวผมจะลองโปรยข้าวให้กินอีกทีครับ ว่าเขาจะกินป่ะ กุ๊ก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 เหมือนข้าวที่โปรยมันจะมีเม็ดข้าวลีบด้วยครับ ข้าวที่ผมเก็บไว้น่าจะข้ามปีครับ เป็นข้าวที่เก็บไว้นานครับ มันก็เลยไม่ค่อยจะเต็มเม็ด ไก่เขาก็คงรู้ครับ ก็เลือกกินเฉพาะ เม็ดที่มันเต็มๆครับ ส่วนข้าวโพดก็ยังเหลือ น่าจะมีคนเอามาโรยให้กินแล้วครับ อาจจะเป็นลูกสาวครับ เขาไม่ค่อยจะสนใจข้าวที่ผมโปรยให้ครับ น่าจะอิ่มไปแล้ว แต่ว่าเขาจะชอบกินหญ้าครับ แล้วก็ใบผักที่ผมมาหั่นให้เขากินครับ ชอบกินมากครับ หั่นให้เท่าไหร่ก็หมดครับ นี่ครับ น้องเมย์ก็จะขึ้นขี่หลังแม่อยู่ตลอดครับ <laughs> ไม่รู้เป็นไร น่าจะมีน้องครับ เพราะว่าผมสังเกตเห็นตัวเมียเขาเริ่ม เริ่มร้องเหมือนจะหารังครับ เพราะว่าโดนพ่อโจ้นจัดการไปหลายดอกครับ ช่วงหลายวันที่ผ่านมา น่าจะเริ่มมีอาการว่าจะปวดท้องครับ น่าจะใกล้คลอดครับ <laughs> น้อง น้องเมย์ก็เลย อาจจะ อาจจะห่วงครับว่าจะคิดว่าจะมีน้องครับ ก็เลยจะขี่หลังแม่อยู่ตลอดครับ อ้อนครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใช่หรือเปล่า ก็ผมก็ไม่รู้ครับ ก็พูดไปตาม ตามภาษาผมนั่นแหละครับ ก็พูดแค่สนุกสนุกครับ อาจจะไม่ใช่ หรือว่าอาจจะใช่ก็ได้ครับ เป็นเรื่องของไก่ครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ก็แค่เดาครับ ผมไปเก็บใบผักที่แก่ๆมาครับ ในแปลงที่หนอนกินแล้วก็เก็บหญ้ามาครับ เดี๋ยวผมจะลองมาหั่นให้เขากินครับ ว่าเขาจะกินไหมต้องหั่นใส่ชามครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆครับใจเย็นๆไก่ก็ใจร้อนครับ น่าจะเจออาหารที่ชอบก็เลย กระวนกระวายครับ อยากจะกินครับ เหมือน เหมือนเด็กๆเห็นพิซซ่าเลยครับ บางคนอาจจะไม่ชอบครับพิซซ่า <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะลองให้เขากินครับ กุ๊ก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 มาแล้ว อ้าว กิน นี่ครับ จิกกันใหญ่เลยครับ น่าจะชอบครับ ผมให้กินทุกวันครับ ถ้ามีเวลาก็จะเช้าเย็นเลยครับ เดี๋ยววันหยุดค่อยเดินลงไปเอาจอกที่ในบ่อมาให้กินครับ มาหั่นให้กิน ตอนนี้ขี้เกียจเดินไปแล้วครับ มันจะมืดครับ แล้วยุงก็เยอะครับ ตอนนี้ก็กินหญ้าแล้วก็ ผักไปก่อนครับ ผักที่ปลูกไว้ ที่ใบแก่ๆหนอนเจาะพุนๆนั่นแหละครับ ก็แบ่งให้ไก่กินด้วยครับ เหมือนจะชอบครับ กินอย่างมีความสุขครับ ดูครับใส่ชามให้ก็ จิกลงมาวางบนพื้นซะงั้น ก็ไม่ว่ากันครับไม่เป็นไร ก็ ไก่เขาเคยกินแบบนี้ครับ เวลาก็เคลื่อนไปเร็วครับ ตอนนี้ ก็ได้เวลา สิบแปดนาฬิกา เศษๆแล้วครับ หกโมงเย็นเรียบร้อยแล้วครับ ยุงก็เริ่มจะออกมาครับ เพิ่งจะ ให้อาหารไก่ไปครับ <laughs> นี่ครับ เสร็จจากการให้อาหารไก่ผมก็จะ มาทำอีกภารกิจ อีกหนึ่งภารกิจครับ ผมจะ มาย้ายต้น มะเดื่อฝรั่งครับ หรือว่าต้นฟิก เมื่อเช้าผมมาขุด ขุดล้อมรอบโคนไว้แล้วครับ ก็โชคดีครับ รากเขายังไม่หยั่งลึก ยกขึ้นได้ครับ แล้วก็โชคดีอีกอย่างที่ผม ยังไม่ได้เอาออกจากกระถางครับ มันก็เลย ต้นอยู่ในกระถางครับ สาเหตุที่ย้ายผมคิดว่าจะย้ายให้ไปโดนแสงแดดครับ เพราะว่า เขาบอกว่าฟิกชอบแสงแดดครับ ผมเอามาปลูกไว้ใน ในร่มครับ <laughs> ใต้ร่มเงาของต้นซัก ก็กลัวเขาจะ ไม่มีผลผลิตครับ กลัวเขาจะไม่เจริญเติบโตได้เต็มที่ครับ เพราะว่า อยู่ผิดที่ผิดทางครับ เขาอาจจะหนาวครับ ไม่ชอบอะไรที่ ที่เป็นร่มๆ ที่ไม่มีแสงแดดครับ ก็เลยเดี๋ยวจะย้าย เพื่อความเหมาะสมครับ ย้ายไปอีกที่ครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปดู ที่ใหม่ครับ ที่เตรียมไว้ให้ ต้น มะเดื่อฝรั่งของผมครับ ผมมาขุดตรงนี้ครับ <laughs> นึกนานครับ ไม่รู้จะปลูกตรงไหนครับ เพราะว่า สังเกต มองย้อนไปข้างหลังครับ สวนผมไม่มีที่ว่างเลยครับ มีต้นไม้เต็มไปหมดครับ ปลูกแบบละเกะละกะครับ ไม่เป็นแถวเป็นแนว แล้วก็ขึ้นคุมขึ้นเบียดกันเต็มไปหมดครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรครับ ทั้งไม้ผล ไม้ดอก ไม้ยืนต้นครับ อีลุงตุงนังไปหมดครับ นัวเนียกันไปหมดครับ ตอนนี้ก็เลย มีตรงนี้แหละครับ ก็ดูแล้ว สถานที่ บรรยากาศก็น่าจะ เปิดโล่งพอสมควรครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีต้นไม้มาคุมสักเท่าไหร่ครับ ก็มีแค่ต้นยางนาครับตรงนี้แล้วก็ ฝั่งนู้นครับ ก็ยังไม่โตครับ คิดว่าก็คงจะอีกหลายปีครับกว่าจะขึ้นมาคุมต้นฟิกนี่ผมมาขุด ไว้เมื่อเช้าครับ ขุดไว้หน่อยเองครับ <laughs> เดี๋ยวจะขุดลงไปอีก นิดหนึ่งครับ เพราะว่าไป ได้ความรู้ใหม่มาครับเขาบอกว่า ถ้าปลูกต้นไม้แบบ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยบ่อยก็คือมีการ เป็นการหมักดินไปในตัวก็คือ ขุดหลุมไว้แล้วก็ หากิ่งไม้ แห้งๆครับมาวางข้างล่าง แล้วก็ตามด้วย ตามด้วยเศษใบไม้ครับ ใบไม้เปียกครับใบไม้สดๆนี่แหละครับ ประมาณนี้ครับหญ้าอะไรที่เราถอนมานั่นแหละครับ เอามาวางทับ กิ่งไม้ที่เราวาง ก้นหลุมอีกทีแล้วก็ ปิดด้วย ใบไม้แห้งแล้วก็ ขี้วัว แล้วก็กลบด้วยดินประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นชั้นๆครับทำให้มีปุ๋ยหมักอยู่ในดินครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำดูครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปหากิ่งไม้ใบไม้ครับ หาแถวๆนี้นะครับ นี่ครับผมเอา กิ่งไม้แห้งๆครับ วางรองก้นหลุมแล้วก็ หาใบไม้ สดๆครับที่เก็บมาจากแถวนี้แหละครับ เก็บมาแบบสดๆครับ <laughs> เอามาวางทับอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวก็จะหาใบไม้แห้งครับ เอามาวางแล้วก็ตามด้วยขี้วัว แล้วก็ ค่อยเอาดินกลบ นิดหน่อยครับจากนั้นก็จะ ค่อยเอาต้น มะเดื่อฝรั่งมาปลูกครับ ทำแป๊บเดียวเหงื่อชุ่มเลยครับผมได้ขี้วัวมานะครับ ผมก็จะเอามา โรยครับ โรยลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ หาใบไม้แห้งมา ปิดทับอีกทีครับ ขี้วัวก็น่าจะช่วยในเรื่องของจุลินทรีย์ในการย่อยสลายครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาใบไม้ครับใบไม้แห้งครับ ได้ใบไม้สดแล้วก็ใบไม้แห้งครับ ได้มาแล้วครับใบไม้แห้ง ผมคิดว่าใบไม้สดก็น่าจะ เกี่ยวกับ ไนโตรเจนครับ ส่วนใบไม้แห้งก็น่าจะเป็นพวก โพแทสเซียมครับ ประมาณพวกนี้ครับ ฟอสฟอรัสประมาณนี้ครับ <laughs> ผิดถูกยังไงก็ต้องขอไปครับ ก็ทำไปแบบ จำเข้ามาอีกทีครับ ส่วน รายละเอียดอย่างอื่น หรือว่า ข้อมูลที่ลึกซึ้งก็ อาจจะไม่มีครับ พูดไปเยอะเดี๋ยวก็ผิดพลาดก็กลัวจะ ได้ข้อมูลผิดๆไป เอาเป็นว่าทำง่ายๆแบบนี้นะครับ เหมือนที่เขาทำแต่ว่ารู้สึกว่า หลุมผมจะตื้นไปครับ เดี๋ยวพอเอามาวาง ก็คงจะโผล่ขึ้นมาครับ ไม่แน่ครับ ผมอาจจะรื้อ ผมอาจจะรื้อหลุมให้ลึกลงไปอีกหน่อยครับ หรือว่าบางทีอาจจะ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนครับ ให้ ให้ย่อยสลายแล้วก็ยุบลงไป ค่อยเอา ต้นมะเดื่อฝรั่งมาปลูกอีกทีก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เตรียมเตรียมต้นไว้แล้วก็คงไม่เป็นไรครับ เอาไว้ในกระถางไว้ก่อนครับ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเอามาปลูกก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ ทำแบบนี้ไปก่อนครับ เตรียมหลุมไว้ครับ ดูเหงื่อผมซะก่อนครับ ร้อนไม่ร้อนครับ <laughs> นี่ขนาด ไม่มีแสงแดดสักเท่าไหร่ครับ เป็นแดดตอนเย็นๆครับ แต่ว่าความอบอ้าวครับ ทำให้เหงื่อชุ่มหน้าเลยครับ แต่ว่าหลุมผมก็เสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้ออกแรงเยอะครับ แต่ว่าเหงื่อก็ออก ออกมาเยอะมากผิด ปกติครับ น่าจะเป็นที่ อากาศที่อบอ้าวครับ หลุมปลูกต้น มะเดื่อฝรั่งผมก็ประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยก็จะ มองแทบไม่ออกครับว่า เป็นอะไรเหมือนหลุมพรางครับ <laughs> นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ผมเอาดินกลบไว้ ขุดตื้นไปครับ ไม่ได้กะระยะว่าเวลา เอาต้นมะเดื่อมาปลูก มันจะต้องวางลงไป ต้องมีระยะให้ ให้รากเขาอยู่ครับ แต่ว่าผม ใส่ซะเต็ม เต็มปากหลุมเลยครับ เลยไม่มี เลยไม่มี ความลึกลงไปให้ให้วางต้นฟิกครับ แต่ว่า ก็อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวรอให้เขายุบ ยุบลงไปแล้วค่อยมา ปรุงดินใหม่ก็ได้ครับ <laughs> ตอนนี้ทำไปแล้วขี้เกียจรื้อแล้วครับ ร้อน เดี๋ยวรอ ผมอาจจะเอาต้น ต้นมะเดื่อมาวางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ให้เข้าชินกับบรรยากาศ วางไว้เฉยๆครับ วางไว้ในกระถางนั่นแหละครับ เดี๋ยวค่อยปลูกครับ ไปดูต้นฟิกกันครับ ผมจะวาง กระถางเขาไว้ใน ในถาดแบบนี้ก่อนครับ เพื่อไม่ให้รากเขา หยั่งลึก ลงไปเกินไม่เยอะเกินครับเพื่อเวลาเรา ยกขึ้นไปปลูกเขาจะได้ไม่ ไม่สะเทือนมากครับ ก็ยกเขามาวางไว้แบบนี้ก่อนครับ เพื่อที่จะให้เขา ปรับตัวชินกับ สถานที่ที่เขาจะอยู่ครับ <laughs> ให้ปรับตัวปรับใจก่อน ก็คงไม่เป็นไรครับเพราะว่ารากเขา น่าจะอยู่ในกระถางแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ได้สะเทือนอะไรมากเท่าไหร่ ก็วางไว้แบบนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อย มาปลูกอีกทีตอนที่ ดินในหลุมเขาย่อยสลายเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะรดน้ำให้เขาสักหน่อยครับ ให้สดชื่นครับ รดในหลุมด้วยครับจะได้มีความชุ่มชื้น อยู่นี่ไปก่อน <laughs> พร้อมเมื่อไหร่ค่อยเจอกัน ดูเหมือนท้องฟ้าจะครึ้มๆครับ เหมือนมีเมฆฝน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตกลงมาหรือเปล่า เย็นนี้ครับ คืนนี้ครับ <laughs> แต่ว่าท้องฟ้า ตะวันก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วครับเริ่มจะหมดแสงแต่ว่าไก่ก็ยัง ยังไม่เข้าห้องนอนครับ ผักกินไป เกลี้ยงชามเลยครับน่าจะชอบไม่เหลือสักชิ้นเลยครับ เหลือแต่ข้าวเปลือก กับข้าวโพด เกลื่อนอยู่ตามพื้นครับ เดี๋ยวเขาก็คงเข้าห้องนอนเองนั่นแหละครับ เดี๋ยวผมค่อยเข้ามาปิด ประตูห้องให้เขา กิจกรรมในสวนผมวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเช่นเคยนั่นแหละครับ หลังจากว่าเลิกงานมาก็มาดูไก่ครับ มาให้อาหารไก่ มาคุยกับไก่สักพักแล้วก็ไปย้ายต้น มะเดื่อฝรั่งครับย้ายที่เพื่อที่จะเอาไปปลูกที่ ที่เหมาะสมครับที่มีแสงแดดส่องถึงครับ ยุงก็เริ่มมาแล้วครับพอฟ้ามืด ยุงก็เริ่มออกอาละวาดผมก็ต้อง เข้าบ้านเหมือนกันครับยืนบริจาค เลือดให้ยุงนานๆก็ไม่ดีครับ ครับความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ